เทน้ำมันเรียบร้อยใช่ป่ะ
อืม
พอเทน้ำมันเรียบร้อยพี่เปิดโช้คทีนึง
อืม
ดันลงตรงนี้อยู่แล้วดันให้เคยตัว
อืมอืม อืม
สตาร์ทไม่ต้องไปกระตุกรุ่นใหม่ๆมันมีลานดึงเบา
อืมอืม
พี่แค่ลาก
อืมไม่ต้องกระชาก
อืม ดันลง ติดง่ายเร่งเครื่องติดมือ ลองใหม่นี่คือดันปิด
ปิดอืม
อ่าพี่ทำให้เคยตัวเลย
อืม
กดลง
อืม
แล้วแค่ลาก
อืม เออลานดึงเบา
นิ่มๆ อ่ะพี่ลองดูก่อน
อืมอืม
พี่ต้องลองเองเพราะว่าเดี๋ยวพี่เอาไปใช้
อืม
อ่าแค่ดึงเบาๆเราเร่งดูว่าติดหรือเปล่า
ได้ได้ได้
อ่า แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย
เออ เออลาน
แล้วทน ถ้าทำทำอย่างที่ผมบอกได้ทน
อืมลาน
แน่นอน
ลานดึงเบาดีว่ะ
อืมรุ่นเก่าๆต้องกระตุก
อืม
ถ้าเป็นโรบินยังต้องกระตุกเลย
เออ